อ้าว นั่นอะไรอะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ ไปดูหน่อยดิ นั่นอะไรอะ เฮ้ย ทุกคนลองไปซูมกันดูนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆ หมาใครวะ แม่ง มาเล่นอยู่นี่ได้ไงวะ ไล่แม่งหนีไปไหม หมาใครวะ โอ้ หมาใครวะ หมาใครวะ ดูหน้า ดูหน้ามัน <laughs> ดูหน้ามัน ก็โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวลาวทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง y95 ff นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ <coughs> มาถ่ายหมาเล่นๆ นะครับ หมาผมนะครับ หมาสามตัวนะครับ ถ้าเรื่องความอร่อยเนี่ย ต้องให้หมาตัวนี้ มันโคตรอ้วน ดูดิ ท้อง ดูดิครับ ผมจะให้ดูท้อง โอ้โห ลืมบอกนะครับ หมาตัวนี้นะ ชอบเห่าคนอื่น โอ้โห พี่เจ็บไหมอะไร โอ้ ดูดิ ดูดิ ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน แล้วก็เนี่ย หมานะครับ ชื่อว่าชา อันนี้ก็คือหมาโกลเด้นผสมหมาล่า ตัวหมาล่าโอเคครับ หากล้องหน่อยดิ เฮ้ย หมานี่มันชอบดูกล้องนะ ดูฟัน ฟันยังไม่ได้เพียง คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ ผมขี้เกียจตัดต่อนะครับผม มันจะชอบเล่นกองขี้ทรายมากๆ เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับ ห้องครัวนะครับ ที่จะสร้างนะครับ อีกประมาณ 3 เดือนนะครับ ถึงจะเสร็จแล้วนะครับ ก็รอกันนะครับ อีก 3 เดือนนะครับ อีก 3 เดือนเลยแหละ ดูจากสภาพนะ เนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ y95 ff ด้วยนะครับ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ไปแล้ว คลิปสั้นเนาะ เฮ้ย ปิดไหม